เนี่ย มาคุยกันนะมาคุยนะ คุยมาคุย มาเนี่ยมานี่มานี่ วันนี้ กฐิน ทำบุญยี่สิบบาทดิ
ตังค์ที่ไหนไม่บาท
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเอาไม้เสียบพุ่มกฐินมาอันเนี่ย เรามาดูกันนะว่า รวยคนรวย ก็จะ ทำติดพุ่มกฐินกี่บาท
พูดถึง
อ่ะ อีกแล้วมาให้แล้ว
ตังมาก่อนดิ
ตังอะไรก็ต้องตังมือไง
ไม่มีสักบาท
เอ้ยไม่ได้ เอาไง
ไม่มี
ไม่มีได้ไงอ่ะ
ไม่มีแล้วทำไงก็กลับบ้านดิ ให้ย่ามารับดิ
ญาติมารับอะไร
ไม่มีก็คือไม่มี
ไม่ใช่ก็มึงมีตังค์เยอะแยะอ่ะ
ที่ไหนอะตังไม่มีอยู่ในนั่นเอาไม่ได้
มึงเอามึงเอาไปเปย์ใคร
เปย์ได้ไหนไม่เปย์ ไม่มีก็คือไม่มีไม่มีให้ก็คือไม่มีไม่ให้สิเออ
อ้าว
อย่างหน่อยก็ต้องเอามาเส้นไหวอะไรเรียกว่ารับใช้แล้วก็ค่อยเสียบได้อันนี้ค่อยตั้งแต่วันนั้นเจ้าคุณไม่รู้เรื่องอะบอกนั่นก็ไม่ให้บอกต้าก็ไม่ให้แล้วก็มีเงินไอ้พี่ติ๋งก็ไม่ให้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วโดน เอาข้างหน้าไปตรงนั้น
มึงทำบุญยี่สิบบาทมึงขี้เหนียวจังเลยเอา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ย่อมมีไว้ยืมก่อนไม่ได้เราต้องเอาเงินเราใช่ไหม
เอาเอา เอาเออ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 ต้องเอาเงินเราต้องเอา
อ่าใช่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 เ
แล้วผีตัวนั้น
เงินเรา
ออรู้ด้วยเออ
หลอกอ่ะ
เออเออ
ใช่ใช่ต้องเอาเงินเรา
ลุง
นี่เลยนี่เลยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ที่ไหนวะ
มึงฟังกูตอนนี้คนก็มาปัด
เหรียญบาทเขาจับได้ลุงเออ เนี่ยก็ต้องเอาเหรียญบาทเหรียญห้าที่มา
ไม่ได้
ไม่ใช่
มึงจะเสพยังไงอ่ะมึงมีปะล่ะ
อันนี้เป็นยี่สิบเหรอ
อ่ะอ่ะมึงมึง
เออ
ไม่มีสักบาทเลย
มึงมีเหรียญปะล่ะ
เหรียญบาทไม่ได้ต้องมียี่สิบกระถินนี่เพราะว่ายังเขาจะ
อ้าว
เออ
บอกตัวเอง
มึงฟังมึงฟังผู้ใหญ่ปา ตอนเนี้ยมึงฟังมึงฟังมึงฟังก่อน
เรา จ้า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 
เออ
ตอนเนี้ยคนก็มาปัดหลังมึงก็ไปขโมยตังค์คนเลยไปไป
ที่ไหนในเนี่ย
ไม่ติดดิไป
เขาเอามาหมดแล้วในนั้นเนี่ย
เฮ้ยมึงก็เขาออกมาแล้วมึงก็ขโมยในกระเป๋า
อันนี้ซื้อไปนี่ก่อน
เออเออ ไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่แล้วแล้วตัวนี้ตามมาทำไม
ฮะ
มันก็เห็นอยู่ว่าเราไปเอาเงินแล้วมันตามที่ดู
เฮ้ย อ้าว
ไม่เห็นไม่เห็นที่เอาไปปิดหลักฐาน
เอาก็ไปเอาเงิน เอาตัวนี้ไว้
เฮ้ยไม่ต้องให้ไปดู
ยายายาเอาไว้
ต้องให้ไปดูต้องให้ไปดู
ให้ดูด้วยเหรอ
เจ๋ย
เออเออ
ไปวางไว้
ไปวางไว้ไหนวะ เป็นอะไรวะเนี่ย
อะไรหาอะไร แม่แอร์ก็หาอะไร ต้องคอยห่างๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ย่าใช้ซูมแป๊บนึง ไปดูกันดูกัน
จ้าจ้า
ดู มันเข้ามันเข้าไปในตึกมันเข้าไปในตึก เอาตังค์ตรงไหนวะ จะไปขโมยตังค์เขาตรงไหนวะ แป๊บนะแป๊บนะ ไปไหนของมันวะ ไปไหนของมันวะ
เก็บไว้ก่อนนะ ตังเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวสักพักให้เจ้า
ใช่ใช่ย่าต้องแอบนะ ต้องแอบตรงประตูเนี่ยเดี๋ยวมันไปเอาตังค์ใคร ดูมันก่อนดูมันก่อน แอบมันแอบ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  แอบเอาตังค์ใครวะ เอาตังค์ใครวะ ไปไหนแล้วมันมันไปไหนแล้ว เดิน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 แอบแอบไปแล้วไปแล้ว ที่นอนตัวเอง ตอนนี้มัน คุณสมจิตเขาอยู่ตรงที่นอนตัวเองนะตอนนี้ อยู่ที่นอนตัวเอง แอบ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  นอนตัวเองที่นอนตัวเอง ไปหาคนอื่นไม่ได้เขาสรุปแล้วก็มาเอาของตัวเองนะ ที่นอนตัวเองที่นอนตัวเอง ที่นอนตัวเอง ออกออกออกแล้ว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  แอบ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  แอบแอบแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อนแอบก่อน ไปไหนต่อวะ ไปไหนต่อวะเนี่ย
มามี่
มานี่มานี่
สรุปแล้วนะ
เหรียญเมื่อเช้าอยู่ในถุง
สรุปสรุปแล้วขอพี่ลุงครับขอพี่ลุงขอพี่ลุง ขอพี่ลุงขอพี่ลุงขอพี่ลุง ขอตามพี่ลุง ขอตามพี่ลุงขอตามพี่ลุง
ก็ไปแลก
เอาจะก็ออก
ไปแลกไปแลกมาก็ต้องจิบอันนี้ให้แต่จ้าของข่อยข่อยข่อยไปซื้อจ้าบัวแล้วก็ใส่ข่อย
เอาเจ้าก็ใส่บุญ
เราซื้อยาเส้นค่อยบอกเฮ็ด
เอาคือใส่ยาเสร็จก็
เจ้าไปใส่เองเจ้าบัวคน
เออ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 
ทำบุญน้ำเจ้า
สรุปแล้วไปขอพี่ลุงนะคะไปขอตังค์เขา
บ่ได้บ่ได้
ห้าสิบบาท
อธิบายเขาตรงเอา แบงค์ยี่สิบเขาให้จะแบงค์ยี่สิบใช่ไหมป้าลูกว่า
พี่ลุงเอาแบงค์ยี่สิบให้เขาเขาจะเอาแบงค์ยี่สิบ
แบงค์ยี่สิบก็
ยืมกับป๋าก่อน
ร้านค้ามึงมาให้ดิ
มาดิยืมเอามาป๋าก่อน เออ เขาให้ห้าแบงค์ห้าสิบไม่เอานะคะไม่เอาจะเอาห้าสิบ
ได้มาเอา
พี่ลุงให้ห้าสิบไม่เอาจะเอายี่สิบอ้าวพี่ลุงต้องมาแลกนะพี่ลุงต้องมาแลกให้แบงค์ห้าสิบไม่เอา
ต้องเอาคนนั่ง ก็เสียบ
เขาจะเอาแค่ยี่สิบนะเขาจะเอาแค่ยี่สิบ
นี่
เอาแค่ยี่สิบ
นี่กันเปิดคนเสียบให้นะ
อืมอืมสาธุเธอแล้วขอ
อันนี้ก็เสียบให้
ไม่ได้ขโมยนะขอพี่ลุง
เดี๋ยวทางไหนอ่ะนี่นะ
ไปย่างเลยเร็วเอาผู้ใหญ่ปลารออยู่
เอาสองแบ่งเลยไม่ใช่มีครู
แบ่งเดียวไม่ค่อยมาได้มาได้มาได้
ไม่ใช่มีครู
เออเออเออได้ได้ได้
ไอ้สิบสิบ
กระถินแบ่งยี่สิบ
ไม่ได้บ่
เออ
เออเออเออ
เอาใส่
อันนี้ไม่กิน
เออให้ทิป
เออเออเออไอติ๊บ <laughs> ติ๊บสิปะเอาปะปะปะ
ไอ้ติ๊บ ติ๊บติ๊บเออติ๊บ
ปะเพื่อนมา
จ้าจ้าคือเอาเงินเจ้าคอยเลยกระถินละ
ไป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 สรุปแล้ว
เจ้าเห็นเจ้า
สรุปแล้วนะไม่ได้ขโมยมาขอเขา
ไป
มีน้ำใจเนี่ยมีน้ำใจแบ่งพวก พวกแล้วนะแบ่งมีน้ำใจนะมีน้ำใจแบ่งพวกแบ่งพวก
ตอนนี้น่าจะน่าจะเป็นนี้เจ้าก็กิน โยอาจารย์เบอร์ปะ
อืมโอ้ย
กินอะไรโน้
เออ
หน่อยจะรับเอาไหมจ้า เอาฉันจะว่าฉันเคยทำมาแล้วแบงค์หนึ่ง เดี๋ยวนี้แบงค์สอง อาทิตย์มาแล้วจ้า ได้เงินกฐินมาแล้วจ้า
เออ
เอารับกฐินใครใครเป็นคนทำกฐินครับ
เฮ้ย
ใครล่ะ
ไปหาผู้ใหญ่ปะ
เดี๋ยวก่อน เงินที่คุณติดมาเนี่ย คุณได้มาจากไหน
ได้จากคุณแม่เอ็งเจิล
คุณไปขโมยเข้ามาใช่ไหม
ไม่ได้ขโมยเลยเขาให้ทิปมาด้วย
เอ้ยเอ้ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้แม่เอ็งเจิลให้ใส่ใส่กฐินแล้วว่าค่อยว่าค่อยหยิบใส่ด้วยกับมือถ้าขโมยมันไม่มีเงินจะ
ค่อยก็ไม่ได้บุญ
มันโมมีเงินในนั้น
ค่อยไม่มีบุญ
ค่อยดูแล้วมันไม่มีเงินสักคนที่ขโมยแล้วมีแต่เงินของคนนั้นน่ะที่ไปข้างคนนอนอยู่นี่
แบบนี้ค่อยไม่ได้บุญ
ค่อยเอาไว้ใช้
ไม่
นี่กูคนเดียว
เนี่ยดู
เดียว
เออ
ดู
กูคนเดียวกล้าออกเห็นไหมมึงอะไม่กล้า
เออเห็นไหม
เออ
เออเป็นไงเป็นไง
ที่ไหนอ่ะ จะย่าไม่ให้ใส่เงินค่อยอ่ะ
มึงกล้าเปล่าเนี่ย กูคนเดียว
ไม่ใช่
เออ
ค่อยก็ไม่ได้บุญ เพราะเป็นเงินคนอื่น ค่อยไม่ได้บุญ
เจ้าก็หยิบหยิบมาใส่ยี่สิบบาทแล้วก็ให้ใช้
ไม่ได้ถ้าค่อยอยากได้บุญค่อยก็ต้องไปขโมยเงิน
ค่อยเจ้าที่ไหนต้องค่อยเป็นคนได้ค่อยให้เจ้าผมก็
นี่
เออ
ไม่เอา
ตึกนี่ตึกไปขโมยเลย
ขนาดข้าวก็ยังไป ขโมยอีกนะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะ
นั่นด้วย ตามอีกแล้วเนี่ยมันตามอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวใส่ไม้ให้เดี๋ยวรอไม้ก่อน
จะเอาตรงไหนดีวะเนี่ยสมจิต ให้เพื่อนเพื่อนจะไปหาที่ไหนอะเพื่อนไม่มีเลยเหรอในกระเป๋าไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยเพื่อนไอเหรียญนี่ก็ได้เหรียญเหรียญเสียบเอาก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้บุญต้องไปเยอะๆไม่ได้
ไม่เงินเงินต้องเป็นเงินของเจ้า ต้องเป็นเงินของเจ้าไงเป็นคนอื่นเงินคนอื่นเราจะไม่ได้บุญไงถ้าเป็นเงินของเธอเองน่ะ
ได้มันค่อยได้
เหรียญก็ได้ เออ
มันค่อยได้ดีให้
เออเหรียญเจ้าก็ได้อะเหรียญ
ไม่ได้มันต้องแบงค์ยี่สิบเยอะๆนะลุง
มันจะเป็นต้อง เออ
เจ้าถึงจะได้บุญข้าช่วย ดูนะ
เจ้าไปขโมยมันจะได้บุญไหมล่ะไม่ใช่เงินเจ้าไง
มีที่ไหนบ้านมีหรือไม่มีเงิน
ก็นั่นน่ะสิเจ้าต้องไปไอ้นี่
ที่ไหนรับจ้างห้าสิบบาท
แล้วแล้วกระเป๋าเจ้าไม่มีตังค์เลยเหรอ
ผมมีเงินสักบาทครับเดี๋ยวไปจับตรงนั้นก็จะซื้อ
ทำไปแล้วทำกับยายยง
เออ
มาม่าก็ได้ห่อนึง
<laughs> จะบ้าตาย
ได้ได้บุญไหม มาม่าให้กินนะ
มันจะได้เงินไหมเนี่ยวันเนี้ย
อันนี้บุญก็ โอ้ยจะบอกหูไงจะมันรับเงินกัน
เอาเอา
ได้ทุกคนเนี่ย ได้มาม่าแล้วเนี่ย
ไปเดินหามจะเจอไหมล่ะเงิน ในกระเป๋าเจ้าไม่มีตังค์เลยเหรอ
มันมีจะบาทเจ้า
เอามีจักบาท
รับจ้างเกิดมา
เนี่ยถ้ามีเหรียญบาทก็ยังดีเจ้ายังเสียบได้เงินคือว่าก็ได้บุญไง
บ้าหรือเปล่าเขาบอกแล้วต้องไปรับเขา
เออบาทหนึ่งก็ได้บุญ
เงินค่อยเสียไปได้
มันจะเป็นเงินเจ้าไงมันเป็นเงินคนอื่นไม่ได้ไง
เงินค่อยบ่มี ค่อยมีเดินบ้านเขาค่อยว่าค่อยบอกไม่ได้เพราะมันผมมีทางเขามีบาทเดียว เขาเอาไปฆ่าได้ไปหมดเลยเมื่อวานนี้เจ้าที่กูก็เลยว่าถ้ากูไปอีกรอบหนึ่งมึงโดนแน่
อืมอืม อืมอืม
เอาไปกระชากไม่ได้หรอกเงินเพราะต้องเสีย
แล้วได้เอ่อ ได้หรือยังได้แล้วใช่ไหม เงินเจ้าใช่ไหม อืม เอากระเป๋าสะพายไปด้วยดิ
ได้ได้
เออเป็นเงินของเจ้าแล้วไงตอนเนี้ยเงินของของเจ้าเอง เออเออ
ค่อยค่อย ค่อยบอกแล้วค่อยมี
เออใช่อันนี้เป็นเงินของเจ้าแล้วตอนเนี้ย เนี่ยเป็นของเจ้าเองแล้ว โอ้ยวันนี้ วันนี้ตูนแต่งตัวตัวสวยลูกน่ารักจังเลยโอ้โหพอดีเลยเนี่ยไปที่ไหนมาลูก สวยอ่ะเออน่ารักเลยมาแต่งเงี้ยน่ารักเออ อ่ะที่หายละ
พี่อ้อนพี่อ้อนเห็นแล้วไหม
รองเท้า รองเท้าป้าอยู่นู่น มาดิ
ที่รักแฟนดูนี่ให้
เอามานี่
จะไปกินเองนะ
เอออย่ามานี่
มันบูด
ไปนู่นก่อนมานี่ก่อนสมจิต มานี่ก่อนมานี่ก่อน เอาเร็ว ไอออนก็หืมไปเรียกอะไรมันตอนนี้อ่ะ
เอาไว้ที่ค่อยล้าง
ฝากเขาไว้ก่อนสมจิต
ไม่ไม่จะเอาไปล้างเองเอาไปล้างเองให้ผู้ใหญ่เอาเรื่อง ตรงนี้
ฝากเขาไว้ก่อนก็หมดเรื่องแล้วเออไปก่อนไปหน้าบ้านก่อน แม่จะห่วงกินที่อีก
กฐินมาแล้วจ้า
เออ
กฐินมาแล้วจ้าลงมาต่อยลงขยับกิน
อืมอืมอืม
ลงลงลง กฐินมาแล้วจ้าสองพันสี่ ได้แค่นี้เงิน
เฮ้ย
แล้วมีแค่นี้
แล้วเองไปเอาตังค์ใครมา
เอาผีหลอกกันเลย
ตังค์ของใครเขา
ตังของคุณเล็กค่ะ
อ่ะแล้วเองไม่มีตังค์เองจะได้บุญได้ไง
ก็นี่ไงสมจิตมีตังค์ยี่สิบบาทแล้วไม่รับสักทีอะไรหน่อยเออ
อ้าว มันน้อยเกิน
ไม่พอหรอก
เออ
มันไม่เหมาะ
มันไม่พอหรอป้าดูดู
เออ
กูเนี่ย
มึงไปขโมยไปยังนะ
ไม่ได้
ลุงบอกว่าเนี่ย
ไม่พอ ไม่พอก็ก็
เนี่ยกูทำคนเดียวขนาดนี้แล้วมึงมาทำไมยี่สิบ
แล้วมึง แล้วมึงจะทำ
มันไปแล้ว
บาท
ทำไมแบบนั้นน่ะ
มันพาตกไปแล้ว
อ่ะ
เออ
ตกหลังไปแล้วพี่ก๊อฟครับ
ก็กูมีตังค์อ่ะ
ก็มึงมีตังค์มึงมาทำเพื่อกูทำไมอ่ะ
อ่ะกูกูกูก็กูอยากทำอ่ะ
ได้กี่บาททำกี่บาท
เออ
หลายร้อยอยู่หลายร้อย
เอาก็ทักก่อนว่าบุญกฐิน อันนี้ใส่คนเดียวไง
ใช่ใส่คนเดียวรวยอ่ะ
แล้วแล้วแล้วตอนนี้เงินกฐินนี่ต้องถอดออกไว้เหมือนเดิมหรือต้องเอาให้คนไหน
ก็ไว้เงี้ยถวายวัดเลยอย่างเงี้ย
อันนี้กี่วันแล้วน่ะ
เมื่อกี้นี่เองเพิ่งใส่เมื่อกี้
แล้วใครไปวัดวันนี้ใครเป็นคนไปวัด
พ่อ
ไม่เดี๋ยวกูจะให้มึงเอาไปเองได้ไหม
เอ่อไป
เงินเงินถึงวัดไหม
ผมไม่กล้าไปวัดกลัวผี
ผีอะไร
ตัวผี
เมื่อกี้เห็นพระวิ่งหนีพระวัด
พระวิ่งหนี
เอาของก็ยี่สิบบาท
เออเอออ่าอ่าสาธุอันนี้เงินเขา
อนุโมทนาจ้า
เงินเขา
เฮ้ย
ดูดู
เงินนี้นะเจ้าได้แต่ใดมา
ของค่าส่วนตัวเขารับใช้ นวดขามั่งล้างที่ยี่สิบสามสิบมันไม่ทำกันเองเขาไปล้างถ้วยแล้วเขามันให้เขาไปกินยาเขาจะบ้าตายแล้ว
อ๋อ ก็ก็ค่อยไม่ได้ทำงานอ่ะค่อยไปทำอะไรมาถึงได้เงินมา
ข้าเจ้า จ้างล้างถ้วยละสิบบาทแม่นั่นแล้วก็นี่ก็ อาจารย์ให้ไปซื้อนี่เขาก็ไม่รับซื้อให้จะขายให้ถ้ามีสิบบาทไม่ใช้สักที ต้องให้พี่ติง
อ่ะตาม
วันนั้นรับจ้างพี่น้อยซักผ้าอันนี้ก็ขอเข้ามาได้ยี่สิบบาท
อืมอืมเก่งอ่ะ
เขาก็ให้ทิปมาห้าบาทแล้วก็เอาเงินให้มายี่สิบเมื่อกี้ก็ให้มาสิบบาทก็ไปซื้อข้าวกิน
อืม
อ๋อไว้ซื้อข้าว
ซื้อนมซื้ออะไรกินเพราะว่ามันเผ็ดกับข้าว
มีรายได้ทุกวันอ่ะพูดง่ายยะ มีรายได้ทุกวัน